ฮะ อะไรนะ เขาว่าที่นี่สวยเหมือนกุ้ยหลินของเมืองจีนเลยเหรอ วันนี้ทนายเที่ยวทั่วจะพาทุกคนไปเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาหินปูนที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ล้านปี และยังเป็นสถานที่ที่มีการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงณหน้าทองของโจอี้ภูวศิษฐ์ด้วย ใครไม่รู้จักก็แปลกแล้วครับ นอกจากนี้ในช่วงเย็นก็ยังมีค้างคาวอีกนับล้านตัวที่ออกมาหากินนะครับ และเราสามารถชมเขาได้ด้วยทุกวัน หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ มีทั้งโฮมสเตย์และที่พักมากมายนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกพักได้ตามความพอใจเลย หมู่บ้านแห่งนี้ได้ถูกขนานนามว่า กุ้ยหลินเมืองไทย วันนี้ทนายเที่ยวทั่วจะพาทุกคนไปเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่า บ้านมุง วันนี้นะครับผมเดินทางมาทำงานที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เมื่อเสร็จงานแล้วทำไงดีล่ะครับ ก็ต้องเที่ยวสิครับ ตามสไตล์ทนายเที่ยวทั่วเลย ผมก็เลยได้ค้นหาข้อมูลสถานที่เที่ยวแปลกๆ หรือที่เที่ยวที่เป็น unseen นะครับของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปแล้วก็มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับ พอค้นไปค้นมาผมก็มาเจอสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ครับ ที่นี่เขาเรียกว่าเนินมะปราง ที่นี่เนี่ยถูกขนานนามว่ากุ้ยหลินของเมืองไทยเลยแหละ เพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่ามีภูเขาหินปูนเรียงรายอยู่รอบๆหมู่บ้านเลย ผมก็เลยอยากจะไปสถานที่อย่างนี้ครับ และจะได้ดูว่าที่เขาว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยอ่ะจะสวยเหมือนฉายาจริงไหม แต่ระหว่างทางที่จะเดินทางไปที่เนินมะปรางนะครับ จะต้องผ่านแลนด์มาร์คที่นี่ก่อนเลย คือต้นไม้รูปหัวใจ ต้นไม้รูปหัวใจเนี่ยครับก็ตั้งอยู่ที่ร้านบ้านสวนชมวิวนะครับ การเข้าชมต้นไม้รูปหัวใจที่ร้านนี้ก็จะเสียค่าบริการคนละสิบบาทครับ ภายในร้านนี้นะครับก็จะมีโฮมสเตย์ที่ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถพักได้ด้วยนะครับ และก็มีวิวทิวทัศน์ที่เราสามารถมองได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย นอกจากนี้ก็ยังมีต้นไม้รูปหัวใจ แต่เอ๊ะทำไมมันหายไปครึ่งหนึ่ง สอบถามทางร้านทางร้านบอกว่าเขาตัดออกครับเพื่อให้มันโต ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับก็จะค่อนข้างสมบูรณ์เป็นรูปหัวใจครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปตรงที่เป็นเขาทำเป็นห้างต้นไม้นะครับ ที่จะไปดูหัวใจนะครับ นี่ และตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ด้านหลังผมที่เห็นอยู่นั่นคือต้นไม้ที่เป็นรูปหัวใจครับ แต่เขาบอกว่าด้านหน้าผมเนี่ย เห็นภูเขาเห็นพื้นที่กว้าง ซึ่งเราสามารถมองไปได้ไกลเลยครับ แล้วก็ อากาศข้างบนดีมาก เย็นมากครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หนาวนะ ไม่ใช่บอกว่าเย็นนี่คือหนาวนะ เย็นนี่คือหมายความว่ามีลมพัดตลอด แล้วก็อากาศอ่ะไม่ได้อบเหมือนอยู่ข้างล่างครับ โอ้โห ดูวิวดิ สุดยอด อากาศข้างบนดีมากครับ แต่นี่ยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ผมจะพาทุกคนมาชมกันวันนี้นะครับ จุดหมายปลายทางของผมเนี่ยอยู่ที่บ้านมุง อยู่ที่อำเภอเนินมะปรางครับ ที่นี่เนี่ยเขาได้ฉายาว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทย เป็นกุ้ยหลินเนินมะปรางด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นู่นน่ะจะสวยสมคำล่ำลือที่เขาว่าเป็นกุ้ยหลินจริงหรือไม่ แต่ตอนนี้ต้องรีบไปก่อนครับ ฝนมาแล้ว มามืดตึ๊บเลย แต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่เนินมะปราง ฝากกดดูกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปุ่มซับอยู่ด้านล่างกดได้เลยครับ ขอบคุณครับ หลังจากออกจากร้านบ้านสวนชมวิวแล้ว เราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับ จุดมุ่งหมายต่อไปที่เราจะเดินทางไปนะครับ ชื่อว่าแลนด์มาร์คบ้านมุงครับ ในการเดินทางจากบ้านสวนชมวิวมาที่แลนด์มาร์คบ้านมุงนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีครับ และเราก็เดินทางมาถึงแลนด์มาร์คบ้านมุงแล้ว แต่ว่าผมยังไม่เข้าครับ ผมขอเข้าที่พักก่อน โดยในวันนี้นะครับ ผมพักที่บ้านแสงตะวันรีสอร์ทครับ สำหรับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ก็เป็นรีสอร์ทที่อยู่ด้านนอกของหมู่บ้านมุงนะครับ แต่ว่า ตรงนี้สามารถมองเห็นภูเขาหินปูนเนี่ยได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็ อยู่โล่งโปร่งสบายมากๆเลยครับ ขอบอกเลย วันนี้นะครับเรามาพักกันที่ บ้านแสงตะวันนะครับ ที่นี่เนี่ยก็ทางเจ้าของ รีสอร์ทนะ อัธยาศัยดีมากครับ คุยดีมาก เป็นมิตรดีมากเลย แต่ว่ารีสอร์ทตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ติด ภูเขาหินปูนตรงนู้นเท่าไหร่ แต่ว่า เราสามารถมองเห็นภูเขาหินปูนเนี่ย ได้จากตรงนี้เลย เราสามารถมองเห็นไกลๆเลย แล้วก็ทางเจ้าของรีสอร์ทบอกว่า เอ่อตอนเนี้ยในช่วงเดือนเนี้ยค้างคาวจะบินผ่านทางรีสอร์ทนี้เราสามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ว่า ช่วงเนี้ยไม่ไม่รู้ค้างคาวเนี่ยเขาจะมาบินทางออกทางรูไหน แล้วก็ออกเวลาไหน แต่ยังไงอ่ะค้างคาวจะออกที่เนี่ยหลังห้าโมงเย็นแน่นอนครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันดีกว่าว่าในห้องนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นบริเวณห้องทานข้าวเป็นห้องครัวนะครับ เขาบอกว่าสามารถเปิดได้ด้วย แต่ช่วงนี้อากาศจะร้อน เราไม่เปิดดีกว่า เราปิด <laughs> ตอนเย็นค่อยเปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าว อ่า ตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็น้ำปกติเลยเนาะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มี เนี่ย มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ โอเคเลยอ่ะ จะบอกว่าหลายคนอยากรู้ราคาเนอะว่าที่นี่ห้องราคาเท่าไหร่นะครับ ที่เนี่ย เอ่อ ห้องสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ที่บ้านแสงตะวันเนี่ยเนาะ แล้วก็ราคาเนี่ย เอ่อ หลังละแปดร้อย แต่พอเจ้าของรีสอร์ทนะครับ เห็นว่าเรามาคนเดียว เขาก็เลยให้ราคาเราเจ็ดร้อย ไม่ต้องเสียแปดร้อยเต็ม เราก็เลยได้นอนห้องนี้ในราคาเจ็ดร้อยบาท ดีมากครับ อากาศดีมาก แล้วด้านนอกเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้รอบข้างเลย เห็นภูเขาหินปูนนะครับ ได้รอบเลยจริงๆ แล้วก็บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากครับ ยังไงถ้าใครมาเนี่ยก็แนะนำนะครับ บ้านแสงตะวันครับ มาเลยครับที่นี่ เจ้าของรีสอร์ทอัธยาศัยดีมากครับสำหรับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ก็อยู่ท่ามกลางทุ่งนาเลยครับ และตอนที่ผมไปนะครับ บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศหลังจากฝนตกด้วย ขอบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นชุ่มชื่นหัวใจมากครับ
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
ว้า เพลงกำลังเพราะเลย แต่ทำยังไงได้ล่ะครับ เกิดมาเที่ยวก็ต้องเที่ยวครับ สถานที่ต่อไปที่ผมอยากจะพาทุกคนไปนะครับ คือถนนแลนด์มาร์คบ้านมุงนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เองเนี่ยเป็นถนนที่ทางหมู่บ้านเนี่ยก่อสร้างขึ้นมานะครับ เรียบไปกับแนวภูเขาหินปูนครับ แล้วก็ถ้าเราวิ่งเข้าไปในถนนเส้นนี้นะครับ เราจะสามารถท่องเที่ยวจุดท่องเที่ยวต่างๆ จุดแลนด์มาร์คต่างๆ รวมทั้งจุดที่ชมค้างคาวด้วย เรียกว่าเราสามารถท่องเที่ยวได้ภายในถนนเส้นเดียวเลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่บนถนนแลนด์มาร์คบ้านมุงอันนี้นะครับ หลักๆเลยก็จะมีเขาสามกษัตริย์ จุดชมวิวค้างคาวนะครับ แล้วก็วัดบ้านมุงครับ แล้วก็ตามรายทางเนี่ยก็จะมีโฮมสเตย์แล้วก็รีสอร์ทเนี่ยที่อยู่บริเวณรายทางตามถนนเนี่ยสวยๆเยอะมากเลยครับ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะหาที่พักที่อยู่ติดภูเขาหินปูนนะครับ ก็ต้องเข้ามาที่ถนนแลนด์มาร์คแห่งนี้เลยครับ และป้ายบอกทางสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ก็เก๋มากครับ รวมทั้งชาวบ้านที่นี่เองเนี่ยก็เป็นมิตรกับเรามาก แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำการเดินทางอย่างดีเลยครับ ครับ
อ่าพอเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตอนนี้ค้างคาวยังไม่ออกอะครับ จะเลาะเที่ยวก่อนก็ไปด้านในนี้ก่อนได้ครับผม
อ๋อก็คือไปรอรอด้านในนี้ก่อนได้อ๋อโอเค
อ่ารอรอแต่นี้รถวนได้หมดเลย
อ๋อโอเค
แล้วเสร็จแล้วถ้าเวลาจะดูค้างคาวก็ขับรถไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้าย มันจะมีซอย พอถึงหน้าวัดมันจะมีซอยแยกถ้ำเดือนถ้ำดาว
ถ้ำเดือนถ้ำดาว
อ่า แล้วถ้าก็แยกเข้าไปเลยมียุ้งโบราณสองหลัง แล้วจอดตรงนั้นเลย
อยู่มาสอง อ๋อ โอเค
ครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับครับตรงนั้นจอดบนถนนได้ไม่เปื้อนหรอกครับ แต่ไปเที่ยวก่อนได้ในนี้จะมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย
อ๋อคือไปในนี้ได้เลยเนาะ
เอ่อ อ่าครับผมจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยข้างในเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
มีรีสอร์ทเยอะแยะมากมาย แล้วน้ำตกก็ลงแล้ว
ได้ครับ
น้ำตกก็มีแล้ว
อ๋อ ได้ได้โอ้โห ตกมาพร้อมกับฝนเลย
<laughs> ครับ
<laughs> ได้ครับ โอเคงั้นขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับผมไปเที่ยวก่อนได้ครับแล้วเดี๋ยวมันออกหกโมงใช่ไหมหกโมงครึ่งอะครับ
อ๋อ โอเค
หกโมงครึ่งก็ย้อนกลับมาดูค้างคาว
อ๋อ ได้ครับ
อ่า
ได้ครับผมขอบคุณมากอ่ะ
ครับไปครับไปถ่ายรูปก่อนได้ไปไปตามเนี่ยครับ
อ๋อ ได้ครับได้
ไปประมาณสองกิโลนะครับ
สองโลโอเค
ประมาณสองโลแหล่งท่องเที่ยว
ได้ครับ ได้ครับ โอเค งั้นขอบคุณ <laughs> โอเค
น้ำตกก็จะอยู่ในนั้นแหละครับ ครับ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ คุณลุงแกอธิบายแบบละเอียดดีมากเลยนะครับ ทั้งเส้นทางต่างๆ สถานที่ต่างๆนะครับ และยังเวลาที่เราจะต้องมาดูค้างคาวออกจากถ้ำด้วยครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณลุง หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางออกมาที่ถนนเส้นแลนด์มาร์คบ้านมุงเหมือนเดิมนะครับ และเราก็เข้าถนนที่วิ่งเลียบภูเขาหินปูนนะครับ โดยถนนที่วิ่งเลียบภูเขาหินปูนเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับ วิ่งได้คันเดียวแต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้นะครับเขาวิ่งทางเดียวเขาไม่มีรถสวนครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถขับชมวิวทิวทัศน์ได้ตลอดทางเลยครับ โดยในวิวทิวทัศน์ที่เราขับรถไปนะครับ ก็จะเป็นทั้งรีสอร์ทเป็นทั้งภูเขาหินปูนนะครับ และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เราสามารถจอดรถและก็ถ่ายรูปภูเขา ถ่ายรูปสถานที่ต่างๆได้อย่างสบายเลยครับ และสถานที่แห่งนี้คือบ้านไร่ภูตะวัน บ้านไร่ภูตะวันรีสอร์ทนะครับ ก็เป็นรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงที่บ้านมุงแห่งนี้นะครับ และก็ที่ตั้งของเขาเนี่ยอยู่ติดกับภูเขาหินปูนเลย location สุดยอดมากครับ แต่วันที่ผมไปเนี่ยคนไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมดาครับ และสถานที่ต่อไปที่อยากจะพาทุกคนไปนะครับ คือเขาสามกษัตริย์ครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือเขาสามกษัตริย์ครับ นะเราจะเห็นเหมือนเป็นเขาสามลูกเนาะ สวยดีเหมือนกันครับ เป็นเขาหินปูน หลังจากเที่ยวที่เขาสามกษัตริย์เรียบร้อยแล้ว เวลาก็ตกเย็นแล้วครับ ใกล้เวลาที่ค้างคาวจะออกจากถ้ำแล้ว นี้ผมอยู่ที่ กำลังจะไปดูค้างคาว พอดีเจอน้อง ที่ที่นี่นะบ้านมุงใช่ไหม
ครับ
อ่าไหนชื่อแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราวิทย์ดี เรียนอยู่โรงเรียนวัดบ้านมุงครับ
อ๋ออ่าเดี๋ยวแนะนำหน่อยว่าเดี๋ยวเราจะต้องต้องไปดูค้างคาวนี่เราต้องไปดูที่ไหนยังไงครับ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
อืมไปดูที่หอ หอดูค้างคาวครับ
อ๋อหอดูค้างคาวหาดจากนี่ไกลไหมครับหาไกลไหม
ไม่ไกลครับ
เดินเลาะไปนี่
อ๋อไม่ไกลเนาะ
ข้างหลังมี
อ๋อเนี่ยเราเดินเดี๋ยวเราเดินเลาะไปข้างหลังนี่เนาะเดินไม่ไกลเนาะปกติค้างคาวนี่ออกตอนช่วงนี้ออกประมาณกี่โมงเอ่ย
ออกประมาณ
ห้าโมงหก
หนึ่งทุ่มครับ
ออกประมาณอ้าวจะห้าโมงหรือหนึ่งทุ่มไม่ได้เดี๋ยวกี่โมง
ก็ประมาณ
หกโมงครึ่งหรือทุ่ม
อืมหกโมง
อ๋อ
ครึ่งครับ
ประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มเนาะโอ้ยอย่างงั้นทันแล้วแต่เพราะตอนนี้หกโมงครึ่งกว่าแล้วอย่างงั้นเดี๋ยวไปดูค้างคาวดีกว่าเดี๋ยวบอกทางพี่หน่อยนะ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ โอ้ยโชคดีมากเลยได้เด็กของบ้านดุงแนะนำให้เรามาดู ค้างคาวที่หอคอยชมค้างคาวเนาะ ตอนนี้เราก็เลยเดินทางมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูค้างคาวกันเพราะใกล้เวลาแล้วตอนนี้หกโมงครึ่งกว่าแล้วจะทุ่มแล้วใกล้น่าจะใกล้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูค้างคาวกันดีกว่า จะเห็นไหมเนี่ยวันนี้ ตอนนี้เราเดินมาถึง อาคารดูค้างคาวและเนี่ยอยู่ข้างหลังผมเห็นอาคารไหมครับ เนี่ยอาคารอยู่ข้างหลังผมนู่นอาคารดูค้างคาวเนาะเออเมื่อกี้เจอชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่า ช่วงเนี้ยค้างคาวค่อนข้างจะออกช้าเพราะว่า มีฝนนะครับ แล้วก็จะออกช่วงระยะเวลาประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง แล้วก็จะมีค้างคาวเนี่ยออกมาจากถ้ำที่อยู่ตรงวัดนะครับ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะออกมาแต่ว่าเยอะมาก เดี๋ยวช่วงนี้ก็ใกล้ระยะเวลาที่ใกล้จะออกแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปรอข้างบนดีกว่า จะได้มีช็อตที่ถ่ายรูปต่อค้างคาวออกจากถ้ำด้วย เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับ พอเราเดินขึ้นมาไม่นาน เราก็เห็นค้างคาวแล้วครับ แต่ เขาบินระนาบเดียวกับภูเขาเลย เวลานั้นก็เป็นเวลาเกือบๆหนึ่งทุ่มแล้ว แสงแดดก็มืดแล้วครับ พอเขาบินระนาบเดียวกับภูเขา เราก็เลยไม่ค่อยเห็น แต่เราก็จะถ่ายได้เฉพาะแค่เป็นสายๆ เห็นเขาบินกันเป็นทางเนี้ยแหละครับ ในจอดูเหมือนสว่างนะครับ แต่ในความเป็นจริงมืดมากครับ ตอนที่เขาบินเนี่ยเราต้องเพ่งมากเลยครับว่าเขาบินอยู่ช่วงไหน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเขาบินออกจากถ้ำมาเพื่อหากินตอนกลางคืน โอ้ย น่าเสียดาย ค้างคาวเขาบิน ใต้ เอ่อ บิน บินขนานกับภูเขาอะ แล้วปรากฏว่า ด้วยความที่ตัวค้างคาวเขาตัวดำอะเนาะ แล้วเวลาเขาบิน ผ่านภูเขาอะ มันก็เลยมืดมองไม่เห็น มันก็เลยจะเห็นเป็นแบบเป็นสายแบบเป็นผ่านๆเป็นแค่สายแค่นั้นเอง เราก็เลยมองไม่เห็นเลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาบิน ตัดผ่าน เมฆเราก็จะเห็นเนาะ เรามันก็จะมีแสงให้เราให้เราเห็น แต่ว่า พอ พอเขาบินขนาดภูเขาเนี่ย เราก็เลยไม่เห็นเลย แต่พอเก็บภาพมาให้ได้ว่า เออ มันมี มีค้างคาวบินกันเป็นสายนะ พอเห็น พอเห็นอยู่บ้าง โอ้ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็บรรยากาศดี เพราะว่าวันนี้ฝนตก ก่อนที่เราจะมาฝนตก แล้วก็ อากาศดีมาก แล้วก็ตอนนี้คือเรียกว่าเราอยู่ในป่าที่แบบ มีความแบบชุ่มชื้นมากอะครับ แล้วร่มรื่น แล้วก็อากาศแบบดีมากอะครับ ผมเลยโอ้สุดยอด อากาศดีมากจริงครับ จริง ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ ตลาดอีเจียเหรอ อีเจีย
เออ
อ๋อเขาเรียกตลาดอีเจีย อีเจียหรืออีเจีย
อีเจี๊ยบ
อีเจีย อ๋อ กูด เออ เดี๋ยวไปตัดลงให้ เดี๋ยวไปตัดลงให้ <laughs> เออไหมได้รู้อ๋ออีเจียคือค้างคาวอ่ะได้
ไม่รั่วมาแล้วยืนรั่วมาแล้วยืนรั่วมาแล้วยืนรั่วมาแล้ว
<laughs> นี่น้องนี่เพื่อนที่ถ่ายหลายเพื่อนที่ถ่ายหลายคลิปแล้วนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพอนะอัพโหลดลงไปดูได้นะเนี่ยเห็นเงียบๆนี่สองสามคลิปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเอาลงให้
ยัง
เมื่อกี้เมื่อกี้
ถ้าเกิดว่า
เมื่อกี้นะแล้วบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอตัดเสร็จอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูในช่องนะเออเดี๋ยวค่อยไปดูในช่องแล้วเดี๋ยวเนี้ย
จะเปิดทีวี
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายไปสองสองสามคลิปแล้วเนี่ยเห็นนิ่งๆนี่สามคลิปแล้วนะเมื่อกี้เดี๋ยวไปตัดลงให้เดี๋ยวตัดลงให้
เอาไปซื้อขนมไหม
เออ <laughs> อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ เช้านี้ก็ยังอยู่ที่บ้านมุงนะฮะที่เนินมะปรางพิษณุโลกนะครับ ที่นี่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหฝนตกหนักมากแล้วก็ ชุ่มชื้นมากครับเรียกว่าตกสะใจตลอดทั้งเย็นเลยครับ แล้วก็ได้มีโอกาสดูค้างคาวเมื่อเมื่อตอนกลางคืนเนาะแต่ว่ามองไม่เห็นเพราะว่าค้างคาวเขาบินขนาบภูเขาเนาะ แล้วด้วยตัวเขาดำเราก็เลยมองไม่เห็นเขาเลยแต่ว่าก็เห็นเป็นบินกันเป็นทางอยู่เยอะมากนะครับ ที่นี่อากาศดีมากแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยด้วยความที่ผมมาในวันธรรมดาเนาะแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยมีคนเที่ยวเท่าไหร่บรรยากาศเงียบสงบมากแล้วก็ นอนสบายมากครับที่พักที่นี่เนาะที่นี่ก็คือบ้านแสงตะวันนะครับก็มีห้องพักให้ประมาณสักสิบห้องได้ แล้วก็ราคาปกติมันจะอยู่ที่แปดร้อยบาทแต่ว่าผมมาคนเดียวเขาก็เลยให้เจ็ดร้อยแต่ขอบอกว่า เจ้าของรีสอร์ทที่นี่ใจดีมากนะครับชื่อพี่สดศรีเนาะเขาใจดีมากเลยแล้วก็คุยเก่งมากเป็นอัธยาศัยดีมากเลยครับ ถึงแม้สถานที่แห่งนี้ จะไม่ได้สวยงามและยิ่งใหญ่เหมือนกุ้ยหลินที่เมืองจีนก็ตาม แต่ผมเชื่อว่า ด้วยบรรยากาศ ด้วยธรรมชาติของสถานที่แห่งนี้แล้ว สามารถชาร์จพลังกายและพลังใจของทุกคนได้ครับ และถ้าท่านผู้ชมคนใด หมดพลังกายหรือหมดพลังใจ ค้นหาสถานที่แบบนี้ครับ และผมเชื่อว่า ธรรมชาติ จะฮีลจิตใจเราเอง ก่อนจากกันไปนะครับ ท่านผู้ชมคนใดดูแล้วถูกใจชอบก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วย แล้วคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน จะกินอะไร รอคอยติดตามชมผมในคลิปหน้าได้เลยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ